นี้แต่ด้านหน้าเวทีในขณะนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานที่อยู่ด้านหน้างานทุกคนนะครับโดยเฉพาะฝ่ายทะเบียนจากสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยที่คอยรันคอยต้อนรับกลุ่มศิลปินและก็คิวรันผลงานการแสดงบนเวทีแสงสีเสียงเฉียบขาดมาตรฐานขอบคุณการสนับสนุนจากสมาคมวงดนตรี แห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณทีมงานไลฟ์สดด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับจากทีมงานของเพื่อนพ้องน้องพี่ทีมงานช่างติ่งและก็ทุกคนนะครับขอบคุณอย่างสูงขอบคุณฝ่าย ประชาสัมพันธ์สื่อข่าวลูกทุ่งไทยโดยพี่ศักดิ์แสงเพชรและทีมงานขอบคุณทุกคนนะครับถือว่าเราอยู่ด้านหน้างานด้วยกันในขณะนี้ศิลปินต่อไปเป็นศิลปินคู่ครับขึ้นพร้อมกันสองคนนะฮะคุณขวัญสุพรรณและก็ดวงจันทร์หลานย่าโมครับหลังจากนั้นจะเป็นแก้มใสทัศพรเกฟาชปาเกชา ช่อฟ้าหนุ่มสุริยันนดาจันฉายกุสุมามณีการและแมนซี่ท็อปไลน์รออยู่นะครับ ต่อไปครับผลงานเพลงมนต์รักสุโขทัยครับขวัญสุพรรณกับดวงจันทร์หลานย่าโม เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขวัญสุพรรณครับ ฝากผลงานเพลงคู่ด้วยครับมนต์รักสุโขทัย ได้พบวันใจสาวสุโขทัยงามแท้
จริงหรือว่าดวงแดงเก่งแท้ชำนาญไม่ยาก
โสภาเพลิดพริ้งสวยจริงสวยยิ่งงามตา
หากรักให้พี่มาหา ทางรักเมืองสุโขทัย
ช่างงามจริงหนอพี่อยากจะขอเป็นแฟน
จริงหรือว่าเนื้อแน่นเป็นแฟนของน้องจิตใจ
รักน้องจังเลยอยากเป็นเคยเมืองสุโขทัย
จะบอกพ่อแม่น้องให้ว่ามีคนใจรัก
หลงมนต์รักคนสุโขทัย
พูดเลยความในบอกว่าหัวใจรักจริง
ด้วยความรัก รักไม่เปลี่ยนแปลงยอดหญิงอยากได้น้องมาแนบอิง
รักจริงใช่ไหมใช่ไหม
ได้พบความใจสาวสุโขทัยงามแท้
คอยพี่ take care ดูแล เคียงคู่เคียง
ที่ให้สัญญารักหลานและย่าด้วยใจ
รอพบเคยคนใหม่อยู่สู้ไทยด้วย ลา ก็กราบสวัสดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ดวงจันทร์หลานย่าโมและนักร้องคู่ขวัญขวัญสุพรรณก็มีโอกาสมาร่วมในงานวันลูกทุ่งไทยนะคะดีใจมากๆค่ะ
หลงมนรักหมดทุกโขทัย
พูดในความใน บอกว่าหัวใจรักจริง
ให้ความรักแท้ รักไม่เปลี่ยนแปลงยอดหญิงอยากได้น้องมาแนบแอบอิง
รักจริงใช่ไหมใช่ไหม
ได้พบหวานใจสาวสุโขทัยงามแท้
คอยพี่เลี้ยงแล ดูแลเคียงคู่เคียง
ที่ให้สัญญารักหลานและย่าด้วยใจ
รอพบเคยคนใหม่อยู่สู้
ไทย ด้วย ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
ฝากเพลงมนต์รักสุโขทัยนะคะของดวงจันทร์หลานย่าโมในช่องทางยูทูบ
ก็ ครับ แล้วก็
ด้วยนะคะ
แล้วก็ผลงานเพลงคู่ก็คือดอกรักบานที่จันทบุรี แล้วก็ใหม่ล่าสุดก็คือ
รักสามห้า
รักสามห้าฝากไว้ด้วยนะครับในช่อง YouTube ครับ
สัญญาว่าจะไม่ลืมกันของขวัญสุพรรณอะไรคะ
สัญญาไม่เคยลืมครับ
สัญญาไม่เคยลืมพี่พี่แว่นทำอะไร
แต่งถามจริงแต่งตัวเหมือนกันนี่เป็นอะไรกัน
อ๋อเป็นคู่ขวัญไงคะ
เป็นคู่ขวัญครับ
ฮะ
เป็นคู่ขวัญ
คู่ขวัญ
อ๋อเป็นคู่ขวัญอ๋อ
ข้องใจเหรอคะ
ข้องใจนึกว่าเป็นผัวเมียกัน
อ๋อ โอ๊ย แว่นอันนี้ต้องมีแว่นกับดวงจันทร์แล้วก็ไซส์เท่ากัน
ว้าย แหมเข้าใจเลือกคู่นะเอาประเภทเตี้ยเราหงทั้งคู่เลย
ค่ะ ก็ฝากผลงานเพลงไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องทาง
นะครับผม
YouTube ให้ดวงจันทร์และขวัญสุพรรณด้วยนะคะวันนี้ก็ ขอบอกว่าโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับโทรหาคำอวยพรนะขอบคุณมากต่อไปครับจะ